ย่างหมึกยักษ์หายากนี่ครับหมึกไดมอนด์หรือว่าที่ทุกคนเรียกว่าหมึกไฟนะครับขนาด 4.1 กิโลนะครับผมได้มาวันนี้นะครับสดๆเลยนะครับจากเรืออวนดำนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เอาหมึกเนี่ยมาชำแหละโดยการผ่าตรงกลางท้องนะครับ ผ่าลงไปนะครับ อย่างละเอียดละเมียดละไมนะครับ จากนั้นผมก็ทำความสะอาดนะครับ ดึงไส้ดึงพุงออกนะครับ แยกหัวกับตัวออกนะครับ อันนี้คือจะเป็นกระดองนะครับ จากนั้นผมก็ค่อยบั้งให้มันเป็นร่องนะครับ เพื่อที่จะย่างให้สุกเร็วขึ้นแล้วก็อร่อยขึ้นนะครับ โดยการบั้งให้เป็นทะแยงแบบนี้นะครับ อย่างช้าๆอย่างปานี้นะครับ แล้วนี่คือหัวนะครับ ใหญ่มากๆ แล้วก็ผมก็ได้งัดเอาตรงปากออกนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดด้วยการล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ ขจัดคราบออกไปให้หมดแล้วจากนั้นก็ย่างลงไปบนเตาถ่านร้อนๆนะครับ บอกเลยว่าน่ากินมากๆ จากนั้นหมึกสุกแล้วนะครับ โอ้ยร้อนมากร้อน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 จากนั้นผมก็ลับมีดนะครับ แล้วก็ค่อยๆหั่นลงไปตรงกลางหมึกนะครับ คุณจะเห็นเลยว่ามันน่าทานมากๆนะครับ เนื้อมันจะหนานุ่มแล้วก็เด้งมากๆ จากนั้นผมก็ค่อยๆหั่นครับ เนื่องจากหมึกตัวใหญ่ผมก็เลยพยายามหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ พอดีคำ เวลาเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ยมันจะได้ทานง่ายแล้วก็จะอร่อยมากๆนี่ครับ จัดลงไปในถาดให้สวยงามนะครับ ค่อยหั่นทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ดูทุกคนบอกเลยว่าหั่นไปน้ำลายไหลไปนะครับ นี่ดู แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตรงคีบด้านหลังนะครับ ผมก็เอามีดสไลด์ลงไปเบาๆนะครับ เพราะว่าเนื้อมันนุ่มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จัดลงไปในถาดให้สวยงามนี่ทุกคนบอกเลยว่าน่ากินมากๆ จากนั้นก็จัดลงในถาดสวยงามนี่เสร็จแล้วนะครับหมึกไดมอนด์จากนั้นก็จิ้มลงไปในน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ลองชิมให้ดูนะครับโอ้โหบอกเลยว่ามันจะนุ่มหอมมันนะครับ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆเนี่ยบอกเลยว่าอยากให้ลอง